คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ 93 ถูกอีกแล้วครับตามต่อกันได้เลยนะครับยายแลหวยไทยเลยงวด 16 ตุลาคม 63 ที่จะถึงนี้นะครับ เราไปดูครับผลงานงวดที่ผ่านมาครับหวยยายแลก็เข้าไปที่ ชุด 2 ตัวนะครับ 93 เข้าไปที่ท้าย 2 ตัวรางวัลที่ 1 นะครับท่านผู้ชมเราไปตามต่อครับงวด 16 ตุลาคม 2563 ยายแลจะให้เลขอะไรมากันบ้างนะครับ นี่ครับมากันแล้วครับ 16/10/63 ยายแลให้เด่น 1 แล้วก็ 5 ลงชื่อยายแลนะครับเป็นชุด 3 ตัวมาก่อนเลยนะครับชุด 3 ตัว 514 471 716 815 475 754 781 325 ครับ นี่เป็นชุด 3 ตัวของยายแลพี่น้องไทยเลยไปดูชุด 2 ตัวครับท่านผู้ชมครับชุด 2 ตัวก็มาแล้วนะครับ ชุด 2 ตัวยายแลก็ให้เด่น 1 และ 5 เหมือนกันครับเหมือนชุด 3 ตัวนะครับแล้วก็มีเลขชุด 2 ตัวได้แก่ 14 71 16 15 32 75 54 81 25 และ 78 ครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับทั้งชุด 3 ตัว 2 ตัว ยายแลก็ให้โชคให้ชัยเรามาแล้วนะครับ 16 ตุลาคม 63 ที่จะถึงนี้นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากยายแลมากๆนะครับที่ให้เลขเด็ดเลขสวยมาฝากท่านผู้ชมนะครับท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและก็ขออำนวยอวยพรท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขยายแลหวยไทยเลย 16 ตุลาคม 63 ทุกท่านทุกคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ